ชาร์จยังไงก็ได้เม็ดเดียวนะครับ อาการนี้ เป็นที่เมนบอร์ดนะครับ
ในการที่แบบมันไม่ใช่เรื่อง ก็เราก็เหมือนกันนะ
ยังไงก็ได้เม็ดเดียวนะครับ เม็ดที่2ไม่ขึ้น
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสำนักพิมพ์จำนวนมากที่เติบโตมากขึ้น และ
เปลี่ยน CPU ด้านหลังนะครับ
พิมพ์ที่ขายดีมากในหมู่วัยรุ่น
นี่เสร็จแล้ว
ฟ้าเดียวกันเนี่ยอันนี้ปกติใช่ไหมฟ้าเดียวกันเนี่ยตั้งแต่รุ่นดิฉันละอันนี้ก็เป็นอะไรที่ critical กับสถาบัน
เดี๋ยวสตาร์ทแบบเม็ดนึงให้ดู
establishment ละ
เดี๋ยวจะไปสตาร์ทตอนหลังประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ดิฉันเห็นเด็กซื้อหนังสือจาก Illumination Open World มีสำนักพิมพ์อีกหลากหลายและแต่ละที่เนี่ยมีหัวมีคอนเทนต์นะคะประมาณ 30-40 คอนเทนต์เด็กๆสัปดาห์หนังสือเนี่ยดิฉันไปสัมภาษณ์เจ้าของสำนักพิมพ์ทั้ง 3-4 สำนักพิมพ์นี้เขาบอกว่าเขาแปลกใจมากในช่วงที่ผ่านมา เด็ก
หลังจากเปลี่ยน CPU แล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ 2 จุดเหมือนเดิมนะครับ